เพราะว่าพี่เป็นแม่คนด้วยแล้วมันความรู้สึกมันก็เลยแบบ โอ้หนักมากเลยอะหนักเลยอะ แต่มันก็ปลดล็อกแหละเพราะว่า มันเป็นปมในใจตั้งแต่เกิดเนาะ คือเราจะเห็นแต่ภาพพ่อมาตลอดไงกับย่าที่เลี้ยงมามันก็เลยแบบว่า มันก็เลยแบบ อธิบายไม่ถูกอะ
อืมอืมอืม
เราไม่คิดว่าเราจะได้เจอแม่เพราะว่าความรู้สึกนั้นคือแม่ก็เสียไปแล้วเพราะเนาะใครๆก็พูดว่าแม่เสียไปแล้วเนาะความรู้สึกก็คือเป็นเด็กกำพร้า
คือเราก็เลิกหวังไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรหลายๆอย่าง อืมไม่ไม่หวังเลยเพราะว่าอืม
มันหายไปเลย
มันก็เลยแบบ ก็มีคำถามเยอะอะมันมันบอกไม่ถูกอธิบายไม่ได้
หมายถึงว่าคำถามกับแม่เนี่ยเหรอที่อยากอยากจะถามแม่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยววันนี้คงได้ถามกันเนาะ คิดว่าทั้งชีวิตที่เราอยู่กับทางฝั่งย่าฝั่งพ่อมาได้เข้าใจ ขอบคุณที่ไปด้วยกันนะวันนี้ เป็นยังไงบ้างคะคุณขา
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
มัน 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 มันปวดท้องแบบมันกระอักกระอ่วน แบบบอกไม่ถูก อาจจะเป็นแบบใช่
ปั่นป่วนเงี้ยเหรอ
ๆ เหมือนมันใจสั่นจากข้างในมั้ง
อ๋อ
<chuckles> บอกไม่ถูก อา เนี่ย กังวลตอนเนี้ย คือกลัวแบบ เหมือน เหมือนใจความรู้สึกตัวเอง อาใช่
อ๋อ
ความใจ ในใจลึก ๆ กับความรู้สึกตัวเองว่าแบบจะแสดงออกมาแบบ แบบยังไง เพราะไม่เคยเห็นแม่เลย
อ๋อ
จำภาพนั้นไม่ได้ อาต้องใช้คำนั้นใช่
ปล่อยมันเป็นไป
ๆ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน
ตรงนั้นปล่อยมันเป็นไป แต่สิ่งที่เต้ยกังวลคือตอนนี้แม่ไม่รับสายเต้ย
จริงเหรอ?
เออ เฮ้ยแม่โทรหาเต้ยแล้วเต้ยไม่ได้รับพอเต้ยโทรกลับสองสามสายแล้วเนี่ย
อ๋อ อา
เขาไม่รับสายเดี๋ยวเดี๋ยว เต้ยให้พี่เตรียมใจอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเต้ยขอเข้าไปเตรียมตัวแม่ก่อน
อาได้ๆอาได้ๆ
เนาะ
ๆ
ขออนุญาตนะพ่อเด้อ มาหาแม่จิ๋ม
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจ กันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้